มหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และการเงินกว่างซีจัดตั้งขึ้นและมีการเปิดการเรียนการสอนมา 50 กว่าปีแล้ว เป็นมหาวิทยาลัยที่มีจุดเด่นที่มุ่งด้านเศรษฐศาสตร์และการเงินเป็นหลัก และได้พยายามผลักดันการแลกเปลี่ยนและความร่วมมือด้านการศึกษาระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยเรามีวิทยาเขต 3 วิทยาเขต ซึ่งเป็นวิทยาเขตหมิงซิ่ว วิทยาเขตเซียงซือหู และวิทยาเขตฝางเฉิงก่าง มีบริเวณทั้งหมด 1,330 ไร่ มหาวิทยาลัยเราตั้งอยู่ในใจกลางเมืองหนานหนิง ห่างจากสนามบินหนานหนิง ขับรถประมาณ 30 นาที ห่างจากสถานีรถไฟ 4.4 กิโลเมตร ติดกับรถไฟใต้ดินสายที่ 1 มีรถเมล์หลายเส้นทางวิ่งผ่านหน้ามหาวิทยาลัย ตอบสนองความต้องการให้กับอาจารย์และนักศึกษา มณฑลกว่างซีเป็นเพียงหนึ่งในที่มีแผ่นดินติดกับทะเล เชื่อมต่อกับอาเซียน ปัจจุบันได้พัฒนาอย่างรวดเร็ว ยุทธศาสตร์เส้นทางสายไหมทางทะเลศตวรรษที่ 21 ก็ถือโอกาสใหม่ให้กับมณฑลกว่างซีทางด้านอุดมศึกษาเช่นเดียวกัน มหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และการเงินกว่างซีมีบุคลากรมากมาย ปัจจุบันมหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และการเงินกว่างซีมีนักศึกษาทั้งหมด 22,340 คน มีอาจารย์และพนักงานประจำจำนวน 1,355 คน ในนั้นมีอาจารย์ที่มีตำแหน่งชั้นสูงและการศึกษาระดับสูงเป็น 32.3% มีคณะ 14 คณะ และองค์กรวิจัยเทคโนโลยี 25 องค์กร สาขาวิชาทั้งหมด 7 สาขา รวมทั้งเศรษฐศาสตร์ การบริหาร ภาษาศาสตร์ การกฎหมาย วิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และศิลปศาสตร์ เป็นต้น ทั้งหมด 46 วิชา ระดับปริญญาตรี ได้พัฒนาอย่างสอดคล้อง มหาวิทยาลัยได้มีวิชาที่สำคัญทั้ง 11 วิชา ที่เน้นไปด้านการบัญชี การเงิน การค้าระหว่างประเทศ ในขณะเดียวกัน มหาวิทยาลัยเรามีบุคลากรชั้นสูง เช่น นักวิชาชีพที่ได้รับเกียรติจากรัฐบาลรัฐมนตรี บุคลากรระดับชาติด้านโครงการศตวรรษใหม่ บุคลากรร้อยพันหมื่นคน บุคลากรแผนการสนับสนุน บุคลากรยอดเยี่ยมศตวรรษใหม่แห่งกระทรวงศึกษาธิการ บุคลากรยอดเยี่ยมด้านการบัญชีแห่งประเทศ เป็นต้น มหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และการเงินกว่างซี ถือการเรียนการสอนเป็นหลัก พยายามยกระดับคุณภาพการเรียนการสอน เคยได้รับรางวัลอันดับ 2 หนึ่งครั้ง ด้านผลการเรียนการสอนระดับชาติ และได้รับรางวัลด้านโครงการการปฏิรูปการเรียนการสอนระดับมณฑล 117 ครั้ง มหาวิทยาลัยเราให้ความสำคัญต่อการสร้างแหล่งฝึกงานนอกมหาวิทยาลัย ผลักดันการผลิตการเรียนและการวิจัยร่วมกัน ในขณะเดียวกันคุณภาพและจำนวนการวิจัยได้บรรลุสถิติอย่างมาก ซึ่งได้รับรางวัลหลายประเภท และหลายระดับทั้งหมด 1,200 ครั้ง ระดับชาติ 60 ครั้ง ในนั้นรวมถึงโครงการกองทุนวิทยาแห่งชาติ 1 ครั้ง ได้รับรางวัลผลการวิจัยระดับมณฑล 72 ครั้ง คำขวัญของมหาวิทยาลัยคือ ความซื่อสัตย์สามารถทำให้คนก้าวหน้าและได้รับความสำเร็จ ทางมหาวิทยาลัยผลักดันการศึกษาเน้นคุณภาพบุคลากร นักเรียนที่ถูกอบรมได้รับการยอมรับจากผู้คนในสังคมเป็นอย่างมาก อัตราการทำงานของนักศึกษาที่จบการศึกษาได้มากกว่า 90% ตลอดมา มหาวิทยาลัยเราได้จัดการเรียนการสอนอย่างดีโดยใช้ความเป็นสากล ปัจจุบันได้มีการแลกเปลี่ยนและร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างประเทศทั้งหมด 10 กว่าแห่ง เช่น มหาวิทยาลัย Central Washington University และมหาวิทยาลัย University of Greenwich เป็นต้น มหาวิทยาลัยกว่างซีเป็นฐานหลักสำคัญของการบริการสังคมสู่ประเทศอาเซียน สร้างแบรนด์การศึกษาของตนเอง พยายามอบรมผู้นำที่มีอนาคตมุ่งสู่ความเป็นสากล ในปีคริสตศักราช 2011 รายงานโครงการตอบสนองความต้องการความสามารถพิเศษของประเทศ กลายเป็นหน่วยงานแห่งแรกของมณฑลกว่างซีที่มีสิทธิในการมอบประกาศนียบัตรระดับปริญญามหาบัณฑิตวิชาการบัญชี ในปีคริสตศักราช 2012 มหาวิทยาลัยได้ก่อตั้งศูนย์อบรมบุคลากรด้านการเงินและการภาษีจีนอาเซียน โดยได้รับอนุมัติจากกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงศึกษาธิการแห่งประเทศจีน ในปีคริสตศักราช 2013 ได้เข้าร่วมโครงการการสร้างสถาบันการศึกษาที่มีลักษณะเฉพาะมณฑลกว่างซี วันนี้มหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และการเงินกว่างซี กลายเป็นแหล่งสำคัญที่ปลูกฝังบุคลากรที่มีคุณภาพสูงของประเทศ และเป็นประตูสำคัญในการแลกเปลี่ยนทางการศึกษานานาชาติ ในศตวรรษที่ 21 มหาวิทยาลัยได้รับกระแสนิยมและพัฒนาเข้าสู่ความเป็นสากล เป็นทางเลือกที่จำเป็นต้องสร้างมหาวิทยาลัยดีเด่นและมีเอกลักษณ์ของประเทศจีน มหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และการเงินกว่างซี เป็นมหาวิทยาลัยที่ก่อตั้งในเมืองหนานหนิง ได้ส่งเสริมมหาวิทยาลัยให้เข้าสู่ระดับสากล มหาวิทยาลัยเราเริ่มดำเนินงานเข้าสู่สากลตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2002 10 ปีที่ผ่านมาได้สร้างมิตรภาพกับมหาวิทยาลัยต่างประเทศหลายประเทศ เช่น อเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย สิงคโปร์ มาเลเซีย ไทย และเวียดนาม เป็นต้น หลายปีที่ผ่านมาได้รับนักศึกษาจากประเทศอเมริกา ฝรั่งเศส มาเลเซีย อินโดนีเซีย ไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนามเกือบ 300 คน ในขณะเดียวกันได้ส่งนักศึกษาจีนไปต่างประเทศเกือบ 1,200 คน ในปีคริสตศักราช 2006 ได้รับอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมมือกับมหาวิทยาลัย Université de Clermont-Ferrand เปิดสอนสาขาวิชาการเงินและการบัญชีระดับอนุปริญญา นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2007 ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัย City University College of Science and Technology ประเทศมาเลเซีย ในการอบรม ACCA เป็นต้นมา นักศึกษาที่ถูกอบรมมีประมาณ 1,400 คน ในปีคริสตศักราช 2012 ได้รับอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการร่วมมือกับมหาวิทยาลัย Top Education Institute ประเทศออสเตรเลีย เปิดสอนสาขาวิชาการบัญชีระดับปริญญา ในปีคริสตศักราช 2015 ทางมหาวิทยาลัยได้ลงนามร่วมมือกับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ ตกลงร่วมหลักสูตรด้าน MBA และระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิตด้านวิชาบริหารธุรกิจ พยายามผลักดันการแลกเปลี่ยนด้านวิชาการและวัฒนธรรม และได้จัดตั้งการประชุมการค้าจีนไทย จีนเวียดนามมาหลายครั้ง สะสมรวบรวมวิทยานิพนธ์ระดับสูงของผู้เชี่ยวชาญทั้งประเทศจีนและต่างประเทศ การศึกษาและการแลกเปลี่ยนนานาชาติของมหาวิทยาลัยได้ก้าวหน้าขึ้นเป็นอย่างมาก
พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเรียนที่มหาวิทยาลัยเศรษฐกิจและการเงินกว่างซี อีกทั้งยังได้รับความช่วยเหลือและยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมาย
No matter where you are from, you will be satisfied here because everyone is accepted.
L'atmosphère qui règne dans notre université mêle un esprit de création et d'innovation et un très bon esprit de travail. Cela permet aux enseignants et aux étudiants de travailler ensemble et de relever chaque jour de nouveaux défis.
C'est aussi un lieu formidable pour découvrir et partager des cultures riches et variées.
อยู่ที่นี่นอกจากการเรียนรู้ การเรียนต่างๆ พวกเรายังได้เข้าร่วมชมรมและทำกิจกรรมอีกมากมายค่ะ
และปีนี้พวกเราก็ยังได้เข้าร่วมเป็นอาสาสมัครให้กับงานอาเซียนเอ็กซ์โปของประเทศจีนครับ
มหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และการเงินกว่างซีใช้วิธีดึงดูดมหานักศึกษา โดยใช้วิธีโดยเฉพาะของมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยกว่างซีฉายชิงเสวียนจะทำให้คุณรู้สึกประทับใจเปรียบเสมือนบ้านของคุณเอง
Con người ở đây rất là thân thiện. Trong học tập cũng như trong cuộc sống, tôi cùng với các bạn đều có thể tìm được những điểm chung. Điều đó khiến cho cảm giác của tôi giống như ở ngôi nhà thứ hai của mình.
โรงอาหารที่นี่นะคะยังมีอาหารอร่อยเยอะแยะมากมาย เช่นก๋วยเตี๋ยวโหลซือก๋วยเตี๋ยวเหลาโหย
และก็ยังมีตีนเป็ดตุ๋นค่ะ
แล้วก็มีอาหารที่พวกเราชอบมากที่สุดนะคะ
ไอศกรีมเกล็ดหิมะค่ะ อร่อยสุดเลย
ในปัจจุบันนี้ การปฏิรูปเทคโนโลยีใหม่ได้พัฒนาเป็นอย่างมาก การริเริ่มความรู้และวิธีการแพร่กระจายมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การศึกษาระดับสูงเผชิญโอกาสและการท้าทายอย่างไม่เคยเห็น การศึกษานานาชาตินั้นกลายเป็นทางเลือกที่จำเป็นในการก่อตั้งมหาวิทยาลัยระดับสูง 50 กว่าปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และการเงินกว่างซี ทั้งมีประวัติอันยาวนานและยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายของวัยเยาว์ ทั้งสร้างโอกาสที่ดี และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าได้ใช้โอกาสนี้ด้วยกันกับท่าน มหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และการเงินกว่างซีได้จัดการเรียนการสอนอย่างดีโดยใช้รูปแบบความเป็นสากล ทำให้อาจารย์และนักศึกษามีโอกาสที่จะเรียนรู้ความรู้จากต่างประเทศ และได้ปลูกฝังความสามารถทางการคบค้าสมาคมระหว่างประเทศ ตอนนี้นักศึกษาทุกคนพร้อมจะถือมหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และการเงินกว่างซีเป็นจุดเริ่มต้นของการบินสู่ความฝัน บินสู่บนท้องฟ้าแห่งความรู้ ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นในการบินทะลุของท่าน